สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันตั้งแต่เช้า เพราะว่าตื่นเช้ามา วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันหยุด ทุกอย่างหยุดหมด คนก็หยุดอยู่บ้าน <laughs> ไม่ออกไปไหน ทำกับข้าวให้ลูก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเที่ยงเรากินอาหารเช้าเสร็จแล้วตอนเที่ยงเราจะทำอะไรกินกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำอาหารฝรั่งง่ายๆ สไตล์คนไทย อันนี้พี่ก็จะมีวัตถุดิบก็คือจะเป็นพริกหยวกพี่ใช้ก็ประมาณ 5 ลูก แล้วเนื้อไก่พี่ก็จะใช้ประมาณกิโลหนึ่ง แล้วก็จะมีผงของกุหลาบ แล้วก็จะมีซอสพริก แล้วก็จะมีหอมใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เราก็จะเจียวหัวหอมให้หอมก่อน เพราะอาหารฝรั่งส่วนมากเขาจะใช้หอมเจียวซะเยอะเนี่ยเขาจะใส่หัวหอมเยอะเลย อาหารฝรั่งส่วนมากทุกเมนู จะใส่เป็นหัวหอมไม่เหมือนบ้านเราเราจะใส่เป็นกระเทียม วันนี้เราใช้หม้อเบอร์ใหญ่นิดนึงเพราะว่าเนื้อไก่เรามีกิโลหนึ่ง นี่เราก็เจียวไว้หอมก่อน แล้วทีนี้เราก็จะเอาเนื้อไก่ลงรวนให้มันสุกกับเครื่อง ทีนี้พี่ก็จะรวนเนื้อไก่ให้สุก แล้วพี่ก็จะเอาเครื่องปรุงมาผสม แล้วพี่ก็จะรวนอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาดูกัน พี่ใส่เครื่องปรุงแล้วก็เนี่ยรวนต่อ ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมแล้ว เราก็จะรวนต่ออีกนิดนึงเนี่ย แล้วก็เรามาดูกันว่าต้องทำยังไง นี่เรารวนเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปเราก็เนี่ยจะได้หน้าตาก็ประมาณนี้แหละ เนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงเราก็จะใส่ปาปริก้าที่เราเตรียมไว้ อีกหน่อยนึง เนี่ย เริ่มหอมแล้ว นี่เราใส่ปาปริก้าลงไปแล้ว ทีนี้เราก็ รอให้เดือด แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนิดนึง จะใส่เกลือนิดนึง เพราะว่าพี่ชิมดูแล้วก็มันจืดนิดนึง ก็จะใส่เกลือนิดนึง แต่ว่าอร่อยแล้วเนี่ย ก็รอให้เดือดก็ ตั้งไฟอ่อนๆไว้ก็ประมาณ 30 นาที นี่แหละ เดี๋ยวพี่ใส่เกลือนิดนึง นี่พี่ใส่เกลือแล้วก็เนี่ย พอเริ่มจะเดือดแล้วพี่ก็จะปิดฝาแล้วทีนี้ แล้วพี่ก็จะ ไฟอ่อน ก็รอก็ประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ ดูน่ากินแล้ว เริ่มหอมแล้วทีนี้หอมพริกมั่งหอมเครื่องเทศของเขามั่ง นี่ กุหลาบซุปของพี่ก็กำลังเดือด เนี่ยพี่ก็จะเบาไฟลง แล้วก็ปิดฝาไว้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วกินกับอะไรถึงจะอร่อย กุหลาบซุปเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าจะให้อร่อยก็ต้องกินกับขนมปัง แต่บางคนชอบกินกับข้าว เพราะว่าอันนี้พี่จะใส่ซอสพริก แล้วมันจะออกเผ็ดนิดๆ กินกับข้าวก็อร่อย อันนี้เราพร้อมจะเสิร์ฟแล้ว